เอโยเพื่อนๆมาผมวันนี้ผมจะพามาดูพิซซ่าบอยนั่นเองนะเพื่อนๆเป็นรถที่วางขายที่ร้านของ Southern นะครับผมนี่ฮะพิซซ่าบอยนะครับทุกคนก็สามารถไปซื้อได้ในราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็ถ้าปลดราคาแล้วก็เหลือแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน นะครับถ้าใครอยากได้นะฮะก็ลองไปส่งพิซซ่ากันดูก่อนนะฮะถ้าเราอยากได้นะเราไม่จำเป็นต้องมีรถก่อนนะครับเราสามารถไปส่งพิซซ่าได้เลยนะครับผมพิซซ่าเนี่ยจะกระจายอยู่ที่สามร้านในในเมืองนะครับผมนี่คือร้านแรกนะครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะแล้วเราก็กดอีกจุดได้เลยแล้วกดคลิกเนี่ยเราก็กดเลื่อนขวาไปเนี่ยในแป้นพิมพ์เนี่ยมันก็จะเห็นไหมครับก็จะมีจุดเพิ่มขึ้นมาเห็นไหมฮะเนี่ยลองเปลี่ยนตรงนี้ดูนะครับมีทั้งหมดสามจุดนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราสามารถไปส่งได้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่กลางเมืองใกล้ๆกับสอนอตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้เลย แจ่มมากนะครับเราก็ไปส่งพิซซ่าก่อนได้นะแล้วเดี๋ยวเขาจะปลดราคาเอ่อให้เรานั่นเองนะก็ลองไปส่งพิซซ่ากันดูก่อนนะแต่ผมแบบอยากได้อะผมซื้อเลยแล้วกันนะฮะแสนเดียวเองนะครับค่อนข้างงามมากโอเคไปครับเดี๋ยวผมพาไปแต่งกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวเอาไปขับธรรมดามันก็แบบ ผมว่ามันช้าไปอะเอาตรงๆอะ เดี๋ยวเราไปแต่งกันเลยดีกว่านะครับผม อ่านี่สวยงามมากของแต่งไม่ได้หมดสิบเอ็ดชิ้นนะครับผมสถานที่ผมแต่งก็คือมอเตอร์ไซค์ขับนั่นเองนะครับไปลุยกันเลย
Hey, that's a nice set of wheels.
armor ใส่ไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเบรกนะครับแน่นอนอันสุดท้ายเลย engine ครับใส่ที่เลเวลสี่นะครับโอ้โหมันเพิ่มมานิด
She's jacked up and ready to go.
นึงนะครับ ไฟก็เป็นซีนอนกันไป แล้วก็มีป้ายทะเบียนให้แต่งด้วยอู้สวยงามแน่นอนครับผมสีดำไปเลยแล้วก็ชื่อผมเองแล้วก็สีนะครับผมแน่นอนอันนี้มันเป็นวันเหมือนพวกวันกัญชาครับผมก็จะใส่ชุดผมใส่ชุดกัญชามาแล้วนะก็แน่นอนเป็นสี chameleon ที่เขาแจกมาสำหรับคนที่มี จี ที เอ Plus นั่นเองนะเป็นสี chameleon นะครับนี่เป็นแบบว่าเขียวตัดม่วงนะครับก็ใส่ไปเลย
Decisions, decisions.
chameleon โอ้ยงามมากงามมาก ไม่เหมือนใครดีฮะ
Top, if I do say so myself.
แล้วก็โลโก้คูก็ปล่อยไปนะครับแล้วก็อานี่เกียร์นะครับก็ใส่ไปนะครับเพิ่มความแรงนิดหน่อยเทอร์โบนะครับก็เพิ่มความแรง
Just don't let him get you, sweetie.
แล้วก็ล้อนะครับอันนี้ก็ แล้วแต่เราเลยนะล้อนะดูดิว่าแต่งได้จริงก็เป็นล้อที่เขาแต่งมาแล้วนะตอนนี้เราสามารถมาแต่งได้
You do, whatever.
อุ้ยล้อแบบเล็กๆก็ดีนะล้อเล็กๆก็ดูดีนะ อุ้ย สวยสวยสวย เฮ้ยแล้วแนวเราแบบล้อสิ้นลวดแนวล้อล้อสิ้นลวดอ่ะเฮ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ยนี่ใส่ล้อสิ้นลวดดีกว่าใส่ล้อสิ้นลวดดีกว่าเฟี้ยวเฟี้ยว
You thinking? Takes me a while too.
เฮ้ล้อสิ้นลวดเป็นไงเพื่อนๆเอาเฮ้ย
Those wheels would be missing a piece.
อย่างเท่ เออ โคตรเฟี้ยวเอ้ยนี่ใส่สีใส่สีแม็กเป็นอันนี้ได้ด้วยนะแต่ผมแบบใส่ตัดๆหน่อยแล้วกันอยากได้แบบสีเหลืองอะ เหมือนโลทองอะไรอย่างงี้เหมือนโลทองนะฮะอุ้ยโคตรแซดนะครับใส่สีเหลืองเลย เฮ้ยหน้ายางใส่ได้ใส่ไปเลยครับห้าพันนะฮะแล้วก็ bulletproof นะไม่รู้จะใส่ไปทำไมก็ ใส่ไปเลยนะฮะ
Do all the burnouts you want with these.
แล้วก็สีควันนะครับก็อืม เป็นเขียวแล้วกันนะเออใส่สีเขียวแล้วกันนะครับของแต่งก็ดูอ่าราคาของแต่งก็เดี๋ยวผมรวมไว้ให้แล้วกันนะครับผมใครอยากแต่งตามก็ประมาณนี้เลยนะฮะไปครับเดี๋ยวเราไปซิ่งกันดีกว่าโอ้โห ผมไม่แรงเลยไม่แรงเลย แต่แม่งโคตรแซดนะครับ เฮ้ยโคตรแซด แหม โคตรเฟี้ยวนะครับแน่โคตรแจ่มโคตรแจ่มนะครับโคตรชอบเลยนะ <laughs> โคตรเท่ อ่ายกล้อยกล้อได้ตลอดด้วยนะโอ้ยกล้อง่ายมากนะครับสำหรับรถพิซซ่าบอยนะแต่ว่ามันหนักหนักกว่าไอ้พวกแบบว่าตัวแบบฟิจิโร่ตัวธรรมดานะผมว่าฟิจิโร่ดูแบบดูเบามันยกง่ายกว่านะครับ เออแต่ไอ้พวกนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วแหละแบบเนี้ยผมว่าแม่งราคาคุ้มว่ะ <laughs> ปั่นๆดีนะผมว่าผมชอบเลยอะไปเดี๋ยวเราวันนี้วันนี้ผมพาไปรับพิซซ่ากันด้วยนะครับไปครับเดี๋ยวไปทำพิซซ่ากันดีกว่านะครับมีทั้งหมดสามจุดนะเดี๋ยวเราทำแม่งสามจุดเลยนะครับไป พิซซ่าร้านแรกคุณลุงครับผมมาส่งพิซซ่าแล้วอ่ะผมลืมไปนะครับก่อนที่เราจะรับภารกิจได้นะครับเราต้องออก ซี โอ หรือ เอ็ม ซี ก่อนด้วยนะครับอันนี้ผมก็ออกนะกดตัว E ไปเพื่อรับภารกิจนะครับ โอเค อุ้ยเขาก็ให้เราเป็นรถเราเลยนะเพื่อนๆดูดิ คือรถซ้ำเลยอ่ะเขาให้รถเรามาเลยนะดูดิถ้าเราถ้าเรามีรถอยู่แล้วอ่ะเราก็เขาก็ให้รถเราเลยมาเลยนะ มีทั้งหมดห้าจุดนะครับผมที่เราต้องไปนะหลอดข้างบนนะครับผมไอ้ทางขวาล่างนะมันคือหลอดความร้อนนะครับเราอยากให้มันแบบว่าเออมันเย็นนะครับผมเราก็รีบไปส่งนะแล้วก็จะมีทิปให้เราด้วยนะครับก็พยายามอย่าชนแล้วกันนะค่อยๆขับไปส่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเงินโดยรวมด้วยนะครับต่อหนึ่งล้านนะครับหนึ่งหนึ่งล้านเนี่ยที่เขาให้เราไปส่งเนี่ยเขาก็จะให้เอ่อห้าจุดนะทุกๆร้านที่เราไปส่งนะครับเขาจะให้เรามาทั้งหมดห้าจุดนะครับมาดูว่าผมจะได้เงินเท่าไหร่นะครับแล้วในสัปดาห์นี้มันมีการคูณสองด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูนะว่าเราว่าเราจะเงินจะดีเปล่าเราทำอาชีพสุจริตไงเพื่อนๆเออ อ่าสวยดิ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยพิซซ่าเริ่มหายร้อนแล้วเร็ว หมอบหมอบหมอบ ผมว่ายกล้อยังเร็วกว่าหมอบไปกันนะ เฮ้ยร้านแรกร้านแรกปะเนี่ย เฮ้ยเราต้องไปส่งหน้าร้าน อุ้ยเราต้องเดินไปส่งด้วยนะเดินไปส่งหน้าบ้านเคาะประตูนี่เดินไปเคาะประตูฮะก็เดินไปเข้าเข้าไปเฉยแล้วเขาก็ยื่นพิซซ่าให้นะครับ โอเคร้านแรกเราได้ทิปมาหกร้อยสิบเอ็ดดอลลาร์นั่นเองนะ นี่สวยงาม โหมันโคตรไกลอะ แม่งอยู่คนละจุดกันเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาในเมืองแล้วก็โยกไปแล้วก็เฮ้ยหรือว่าเอานอกเมืองกันดีกว่าเดี๋ยวผมเอานอกเมืองแล้วก็ย้ายเข้ามาในเมืองแล้วกันนะ รีบไปดีกว่าครับพิซซ่าจะเย็นแล้วนะ โอ้ไม่แล้วจุดโคตรไกลนะอันนี้ผมเพิ่งเคยได้จุดไกลขนาดนี้โอ้โหอะไรครับนี่ โชคไม่ดี โอ้ได้เงินโอ้ยพิซซ่ากล่องนึงราคา สี่พันหกร้อยสิบเอ็ด ดอลลาร์เลยเหรอคืออันนี้มันคูณสองหรือว่า แบบว่าผมหล่อจนแบบลูกค้าเขา ให้ทิปเพิ่มมานี่มันแพงอะไรกันไหนนี่พิซซ่าร้านไหนครับนี่พิซซ่าอัดแป้งวะครับ โอ้ยมันมันอืดอย่างนี้ แฟดแฟด อุ้ยแต่มันมันว่ะเพื่อนเฮ้ยแม่งแบบเอาเพิ่งเข้าใจอาชีพอาชีพสุจริตอะเออแม่งโคตรเฟี้ยวอะแม่นี่ใครอย่าไปทำหงทำไห้อะไรคูณสองคูณสองไม่มีใครก็ทำหรอกครับนี่ส่งพิซซ่าดีกว่าเฟี้ยวเยอะ ไม่มีรถก็ส่งได้มีรถก็ส่งได้โอ้โหแจ่มแมว แหมแล้วดูใส่ชุดแบบไม่ได้ใส่ชุดพนักงานพิซซ่านะใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็มาส่งด้วย สงสัยน่าจะเป็นพนักงานขายอะไร แอล ดี Organic อ่ะ อุ้ยตรงนี้ป่ะเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้พอดีมันอยู่ตรงนี้พอดีมันอยู่ตรงที่ผมจะจะไปพอดีเดี๋ยวผมแวะส่งคนนี้ก่อน แม่งพิซซ่าจะหายร้อนอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไม่ได้ทิปเอานะ รีบรีบรีบอย่างนี้ต้องรีบ นะครับผมมาส่งแล้ว รีบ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 เลยเรา เฮ้ยมันอยู่ตรงนู้น โอเคร้านที่สองเรียบร้อยนะครับเราได้ทิปมาห้าร้อยแปดสิบห้าดอลลาร์นั่นเองนะเฮ้ย ได้โคตรเยอะอะ ไปไปไป โอ้โอ้ยโอ้ยหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับผมรีบอยู่ผมทำงานอยู่ โอ้โหยกล้อไม่ค่อยขึ้นสงสัยหนักพิซซ่า เฮ้ยผมว่าอย่างนี้มันก็เพลินๆนะใครที่แบบว่าชอบแบบว่าชอบชอบอาชีพสุจริตอะไรเงี้ยหรือว่าหรือว่าบางคนเนี่ยแบบว่าเบื่อเบื่อแบบไม่รู้จะทำอะไรผมว่าเฮ้ยมันก็ใช้ได้นะมันไม่ มันไม่ยากด้วยแล้วก็เอ้ยมันก็โอเคแบบวิ่งเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วเราอยากขับรถชิวๆไปดีก็ผมก็แนะนำว่าไอ้ไอ้อันนี้ก็ตอบโจทย์นะสำหรับเอ่อธุรกิจพิซซ่านะครับ เสียดายที่เราไม่เป็นเจ้าของไม่ได้นะแต่เราก็เป็นคนที่วิ่งขับแล้วกันนะ เอออันนี้แบบค่อยชัดหน่อยนะเออเราไม่จะเป็นเจ้าของอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาวิ่งส่งแบบนี้แต่ทำไมไอ้ทั่วธุรกิจอื่นๆนี่แบบว่าเราเป็นเจ้าของนะบังเกอร์ไนท์คลับอะไรก็ไม่รู้อะทำไมเราต้องดูแลเองก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับเออ เอ็มทรง เอ็ม ซี นี่โห L แอล เจ ที นี่ไม่คิดจะโทรหาคนอื่นเลยโทรหาเราคนเดียวนะครับ เฮ้ยอยู่ไหนอะ โอ้ โอ้พิซซ่าเหลือครึ่งหลอดแล้วเร็วๆ คุณลุงครับผมเอาพิซซ่ามาส่งครับคุณลุง อุ้ยคุณลุงให้ทิปผมมาห้าร้อยแปดสิบสามดอลลาร์นั่นเองนะ อุ้ยแล้วก็ให้ค่าพิซซ่ามาสี่พันนะครับแสดงว่าพิซซ่ากล่องหนึ่งนี่ประมาณสองพันนะอันนี้มันคูณสองก็เป็นสี่พันนะครับก็โอ้โหเฮ้ยอันนี้มันอัดแป้งจริงแล้วล่ะเพื่อนๆโอ้โหมันยังแบบยัดกัญชาอะไรเงี้ยพิซซ่าอะไรแพงขนาดนั้น โอ้ สงสัยมีพิซซ่าร้านเดียวในเมืองแน่เลยมันเล่นราคาแบบมันเล่นซะสูงเลยนะคุณลุงคนนี้ โอ้ยจะหายร้อนแล้วเร็ว เร็วพิซซ่าเริ่มแดงแล้วไม่ ใครสั่งวะเนี่ยแก๊งบาลาดโอ้ ปึ๊บ ไอ สวัสดีครับพี่ เฮ้ยแก๊งบาลาดแม่งสั่งพิซซ่าโอ้โหแล้วเห็นผมใส่เสื้อสีเขียวไม่ยิงเหรอเนี่ย ไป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 อุ้ยแก๊งบาลาดใจดีนะครับให้ทิปผมมาห้าร้อยยี่สิบห้าดอลลาร์นี่นะไปครับร้านสุดท้ายเอ้ยที่สุดท้าย บ้านสุดท้ายแล้ว โคตรอืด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  เฮ้ยอะไรวะน่า อ๋อครับเอ้ยไทบ้านเลเตอร์ เอ้ยเร็วๆโอ้โหเฮ้ย กูส่งให้ใครกินวะเนี่ย เฮ้ยใช่เหรอเนี่ย เฮ้ยบ้านสุดท้ายสวัสดีครับพี่ เฮ้ยมีคนออกมารับด้วยเหรอเฮ้ย ฮัลโหลฮัลโหลไม่ได้ฝักเก ได้เงินมา สี่หมื่นสองพันแปดร้อยแปด ดอลลาร์นะฮะโอ้โหโคตรเยอะนี่ดูดิผมได้เงินอย่างเยอะเลยทิปสองพันแปดอะ เฮ้ยเอาเรื่องจัด เฮ้ยไม่แย่นะเนี่ยคุณรู้ว่า วี ไอ พี Work ได้เยอะกว่า วี ไอ พี Work อีกอะ โอ้ตอนนี้ไปร้านพิซซ่าต่อไปเลย โอเคครับผมในระหว่างที่เรารอ cooldown ร้านแรกอยู่นะครับทุกๆร้านพิซซ่านะครับที่เราไปส่งก็จะมี cooldown นี่นะก็แนะนำว่าวิธีการลด cooldown นะครับก็ให้เราเปลี่ยนร้านมาส่งนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องไปที่ร้านแรกนะครับมันก็จะขึ้นเป็นสีเทาแบบนี้เห็นไหมครับมันก็จะเขียนว่าโค้ดนะครับแล้วก็ไปร้านพิซซ่าอันใหม่ๆนะครับผมที่เขาให้เราส่งนั่นเองนะเป็นสีขาวๆนะครับ
Hey, hey, got the
ไปเราไปลุยกันเลยกด E อ่าจุดขึ้นมาแล้วนะครับผมก็ร้านใหม่นะฮะอุ้ยอยู่ค่อนข้างใกล้นะอยู่ในเมืองนะครับโอ้โหไอ้นั่นอยู่ไกลอีกแล้วไอ้ลุงคุณลุงคนนั้นสั่งอีกแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมไปรวดเดียวเลยดีกว่า ครับเดี๋ยวไปข้างล่างก่อนแล้วเดี๋ยวมาข้างบนรวดเดียวสามอันนะครับ ไป ร้านที่สองเราจะได้เงินดีกว่าร้านแรกไหมเนาะ แต่ว่ามัน มันแค่เปลี่ยนสาขามั้งผมว่าแม่งคนนำหรืออะไรก็เหมือนกันอะเปลี่ยนน่าจะคุณลุงคนนี้คนเดิมนะครับ อ่ะแซด วัยรุ่นพิซส่งพิซซ่าโคตรแซดเฮ้ยไอ้แก๊งบาลาดได้สั่งอีกแล้วอะหรือว่ามันมีแค่จุดเดียววะเนี่ย เฮ้ยร้านเดิมเลยคนเดิมเนี่ย มันหิวมันอร่อยดิผมมาส่งอะ ไปสวัสดีครับพี่ หาที่สองครับพี่ อ้าวรอบนี้ไม่มีใครมันไม่เห็นหน้ากันเลย ไป อุ้ยคนแรกเราก็ได้ทิปมาหกร้อยยี่สิบหกดอลลาร์แล้วนะ เยอะเยอะเยอะลุยลุย โอ้ยร้านที่สองอยู่ นี่เลยสวย อ่ะ ปึ๊บสวัสดีครับพี่ จ้าครับ นี่หกร้อยสิบสองดอลลาร์นะ เหมือนเหมือนเหมือนมันเหมือนว่าแบบ ถ้าเขาจะให้เราเยอะเพื่อนๆเขาจะให้ทิปเราเยอะคือเหมือนแบบพิซซ่ามันต้องร้อนอ่ะยิ่งเราไปส่งช้าเรายิ่งได้ทิปน้อยนะ
Oh, you serious?
เอ้ยแล้วพิซซ่าผมขึ้นไม่ไหว เขาอยู่ตรงไหนไม่รู้ หรือว่าผมมาผิด ไอ้ต้องไปตรงนู้นนะ
Excuse me.
พี่เขาอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้โอ้โหตรงนี้ดีนะมาตรงนี้ สวัสดีครับ พิซซ่าครับพี่ อ่าขอบคุณครับพี่ thank you พี่ อ่าเจ็ดร้อยหกสิบหกดอลลาร์นะครับเฮ้ยได้เยอะว่ะเฮ้ยผมนึกว่ามันแบบยิ่งร้อนยิ่งได้เยอะนะไม่เกี่ยวนะไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรตัดสินนะครับ อู้พนักงานโรงแรมเลยเนี่ย ไป ปึ๊บ สวัสดีครับบอย ไป ครับเรียบร้อย อุ้ยบ่อยให้ทิปมาห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดดอลลาร์นะครับอาจจะเป็นพนักงานไออาจจะเป็นแบบว่าลูกลูกโรงแรมก็ได้นะ เออคนนอนโรงแรมอะไรเงี้ยเขาอาจจะสั่งพิซซ่าไปกินนะแต่โอ้โหแพงเหลือเกินพิซซ่าอย่าไปสั่งอีกนะฮะ แม่งแพงจัด
You're never going to.
อ้าไม่โอ้โหยกล้อมากเกิน โอ้ทางทางไม่ดีนะ ทางไม่ดี เฮ้ยโอ้โหล้มอีกแล้ว เฮ้ยทำไมอยู่ๆรถมันล้มอ่ะ เฮ้ยมันเหมือนสะดุดอะไรบางอย่างอ่ะเพื่อนๆเหมือนสะดุดยอดยอดยาป่ะเหรอ หรือเมื่อกี้มดแบบมดเดินผ่านอะไรเงี้ย ว่ามันสะดุดก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหสายยกล้อ ถึงช้ากว่าเดิมอีกนะเนี่ย ไกลเลยด้วย เย้จุดสุดท้าย ที่เดิมเลยโหอร่อยนะฮะเนี่ย ลุงครับผมเอามาส่งเพิ่มแล้วนะฮะอร่อยครับผม นี่ได้ทิปเรียบร้อยนะครับได้ทิปมาทั้งหมด สามพันสองร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์นี่ฮะแล้วเราก็ได้เงินมา สี่หมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์นะครับโอ้โหเยอะจ้า เหมือนว่าเขาจะการันตีเลยนะเพื่อนๆว่าประมาณแบบสี่หมื่นนะครับ เฮ้ยดีจัดเลยนะฮะ ไปเดี๋ยวผมไปส่งร้านที่สามกันดีกว่า เย้เรามาถึงร้านที่สามแล้วนะครับผมในการที่จะส่งพิซซ่านะฮะร้านนี้ก็รู้สึกว่าเล็กที่สุดในบรรดาสาขาที่ผมไปนะครับก็ลุยกันเลย อีบาย โอเคจุดเพิ่มมาแล้วนะฮะ อุ้ยอันนี้ก็ค่อนข้างเรียงนะอันนี้ก็ค่อนข้างใช้ได้นะ เอ้ยผมแนะนำว่าอย่าไปส่งไอ้ร้านสองร้านนั้นเลยไปส่งร้านนี้ดีกว่าเพื่อนๆผมว่าน่าจะไวกว่าว่ะ <laughs> เอ้ย ร้านนี้คุณลุงทำไวมากไปแล้วก็ลูกค้าใกล้ๆด้วยนะโอ้โหว่าโอเคนะร้านอื่นโอ้โหลูกค้าโคตรไกลเลยครับทางหน่อยครับ ทางหน่อย ขอทางหน่อยครับส่งพิซซ่าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับขอโทษครับขอโทษครับ ทางหน่อย โอ้ร้านสุดทางเลย แวบ อ่าสวัสดีครับ ของพี่ครับอร่อยอร่อยแน่นอนครับผมผมชิมแล้วนี่ฮาวายเอียนฮะ ร้อยได้เงินมาเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดดอลลาร์นะครับสำหรับทิปนะโอ้ยได้เยอะ โอ้โหถ้ามันได้เยอะขนาดนี้นะผมว่าผมไปทำงานเป็นเด็กส่งพิซซ่าดีกว่านะอย่าไปล้างจงล้างจานเลย อันนี้ได้เยอะกว่าเยอะ โอ้โห เฮ้ยเจ๊ผ่าไฟแดงมาไม่ดูเลยโอ้โหคนติดส่งพิซซ่าเนี่ย โอเคที่สองนะฮะอยู่ตรงนี้เลย ก็เป็นจุดที่ใหม่อยู่นะฮะ เดี๋ยวสวัสดีครับ พิซซ่าครับ โอ้ได้ทิปมาห้าร้อยยี่สิบห้านะโหได้น้อยมากเลยอ่ะโอ้ เฮ้ยพิซซ่าไม่โอ้โห อึ๊บ เฮ้ยผมมาส่งแล้วครับร้านไหนวะเนี่ยบ้านไหนวะโอ้นี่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  ผมมาแล้วครับขอทิปเยอะหน่อย อันนี้ครับของคุณครับ ไปจดร้อยเก้าสิบเจ็ดดอลลาร์ฮะโอ้โหแจ่มแมว เฮ้ยโอ้อยู่ข้างบนเลย ไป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  ชึบโอ้โหบ้านใหม่ด้วยสวัสดีครับ นี่ฮะ ไป ห้าร้อยหกสิบสี่นะโอ้โหเริ่มได้น้อย เร็ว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  เฮ้ยตันตันตัน ตันตันตัน โอเคจุดสุดท้าย ฮึบ สวัสดีครับพี่ จะกลับบ้านแล้ว นี่ของพี่ครับ Yes ได้เงินมา สี่หมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์นั่นเองนะ ได้ทิปมา สามพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับ ก็การันตีแล้วว่าได้ สี่หมื่น นะครับเขาจะมีโบนัสเงินให้ สองหมื่น นะ เออ แล้วก็บวกกับว่าในสัปดาห์นี้ก็คูณ อ่า คูณสองนะครับ ก็เท่ากับเราได้ สี่หมื่น เลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ ก็น่าทำนะ ถ้าช่วงคูณสองผมว่าน่าทำ เพราะว่ามันทำได้เรื่อยๆเนี่ย สมมุติว่าเนี่ยร้านที่สามเมื่อกี้ผมไปส่งมาใช่ไหม มันก็จะมีการ cooldown เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น cooldown สีเทาๆนะ แต่บางร้านเนี่ยพอเราส่งปุ๊บเห็นไหมครับ สีขาวเลย ร้านอื่นก็จะขึ้นเป็นสีขาวแบบพร้อมให้เราไปรับออเดอร์นะครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าส่งวนเวียนได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าใครที่อยากที่จะทำส่งพิซซ่าหาเงินแบบสุจริต มาซื้อของซื้อรถนะครับผมอยากเล่นแบบ roleplay เลยนะฮะ ก็มีที่นี่แล้วครับผมที่ออนไลน์นะครับ <laughs> โอเคฮะ ก็ถือว่าได้เงินกันพอสมควรนะครับ วันนี้ผมได้มาไปส่งมาทั้งหมดสามที่นะ ผมได้เงินมาประมาณ หนึ่งแสนกว่าเลยนะครับ นี่ผมซื้อแบบพวกรถสปอร์ตได้ขับแล้วนะ โอ้โห นี่ผมส่งพิซซ่านะครับเนี่ย โอ้ย ผมซื้อรถสปอร์ตได้แล้วครับน้องๆ โอ้ย เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูฮะ รถสปอร์ตในเกมนี้นะผมก็ขายอยู่ที่ประมาณราคาเท่าไหร่ดูดิ เนี่ยแสนเนี่ยผมได้ออดี้แล้วนะ ผมได้ โอ บี เก้า เอฟ นะ เนี่ยได้แบนชีนะครับผมได้ เก้า เอฟ แล้ว เนี่ย โอ้โห แสนนึงอะนะครับ เดี๋ยวดูร้านซอเทิร์นดีซื้ออะไรได้บ้าง เดี๋ยวดูร้านซอเทิร์นก่อนนะ แล้วผมซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย ราคาแบบแสนหนึ่งอะไรเงี้ย เนี่ยผมแบบสามารถแบบซื้อ Mustang อะเพื่อนๆ Dominator นะครับ เนี่ยซื้อ Sentinel เอ็กซ์ เอส อะ คิดดู เนี่ยผมซื้อ โอ้โห เอามาทำไมวะเนี่ย <laughs> ผมซื้อแปนโต้เนี่ยสแลมแวร์อะไรเงี้ย เนี่ยผมซื้อได้รถ ผมซื้อรถตู้ได้นะครับ นี่ไหนปะ เนี่ยขอแค่แบบว่าคุณขยันนะครับ ในออนไลน์เนี่ย เห็นไหมคุณส่งพิซซ่าคุณก็ร่ำรวยได้นะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะฮะ ใครชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย